สวัสดี FC ตอนเช้าๆนะคะ นี่ก็ได้เวลาพาพี่ขุนไปอาบน้ำโอ้ เมื่อคืนเรานอนกันที่บ้านแม่ณฐานะคะ พี่ขุนนอนตรงนี้นะคะนี่ นอนตรงต้นไม้ใหญ่ อ้าวอืด ไป น้องขุนทองนอนอยู่ตรงมุมนี้ค่ะ มุมข้างหน้าพี่ขุน ไป นี่คุณทองอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะจะทำ
ไป มาพี่
รีบเดินไปหาพี่เลยเฮ้อ
ไปกินหญ้ามา กินหญ้ากัน
จะเดินตามพี่ขุนเลยค่ะ
มาไป โอ้ยไปยังมาตอนนั้นพี่
บาย <laughs> คิดถึงพี่ครับ
เอาต้นไม้เขาหลายวะไปมา
ขุนทอง
มาพี่มาพี่อาบน้ำก่อน
ให้พี่ขุนอ้าว
เอาเขาอาบก่อนเขาอาบแล้ว
เออ แล้ว
มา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 
ไปขุนทอง ไปดูไงพี่ขุนอาบน้ำก่อนมาดูขุนทองบ้างนะคะ
นี่มานั่งนี่มันกินของทาเลยแบบ เอาพี่ เอง กิน ก็นะ หงางามครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับอรุณสวัสดิ์ครับผม วันนี้ก็อาบเสร็จแล้วคุณทอง น่ารักนะครับอยากได้ครับ มีวาสนานะครับ ได้เลี้ยงไหม อยากให้ลูกนะครับ เอา โอเคนะ กินยาละให้นั่น
กินหญ้าขุนทองกินหญ้าลูก
ดีมา
ไปไหนจะไปหาแต่พี่ขุน
อี
เราอยู่นี่แหละ ให้เขาอาบน้ำก่อน เดี๋ยวก็ได้ขึ้นรถด้วยกัน
โอ้
คันคัน
หากินแอปเปิ้ล
โอ้ดูขา
เราตักน้ำมาน้ำแบบนี้ ในการเลย
อาบแล้วก็เหมือนเดิมหาดูถู
กินเอาไปยัง อ๋อ ชอบกินยาก มามา
ควาญรักพาไปหากินหญ้า <laughs> ชี้ให้ดู
เอา แค่วะ เอา
กินเก่งแล้ว เขากินหญ้าเมื่อคืนหญ้าเขากิน
เอา มาขึ้นครับ
ทั้งคืนเลย
ดีน้ำยานี่ เอ๊ะ
ดูค่ะ
ยัง
แดงค่ะตรงนี้เป็นดินแดงน้ำก็เป็นสีแดง
มา มา เนาะเนาะ ไปใส่นั่น ไป นี่ นี่ เอา
ชี้ให้ดูหญ้านะคะให้ควาญรักชี้ให้ดูหญ้า
ถอยมา ถอย ถอยมา เป็นคือบ่อยาก อันนี้
อิ่มบ่ขุนทอง
มา มา
ดูน้องเราไปดูพี่บ้างนะคะไปดูพี่ขุนบ้างอาบน้ำเสร็จยังพี่ขุนน่ะ ไหน โอ
โอ้ย้
รอแล้วครับ
เมฆตั้งหน้าไม่แน่เมฆ ขาเด็กจริงๆเลย ไม่กูนะ โอ้ย
ตัวดำมากเลย ค่ะพี่ขุนเดี๋ยวบอกกินหญ้ารอตัวเล็ก ไปแล้วไปแล้วดูค่ะ
ไป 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 มาเบน ไป
มาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นรถ
ไป ไป
โอ้ดูขึ้น
ไป
ค่อยๆขึ้นน้องขุนทอง
ไป ไปเบน
โอ้วิ่งขึ้นเลยนะคะ
ครับ ความแห้งครับ เขาเคยเข้าไปในบ้านแล้วได้กิน
หิวแล้ว พี่ขุนกินหญ้าเต็มปากเต็มคำเลยพี่ขุน นะคะ ตอนนี้ตัวขุนทองอยู่ประมาณ1 2 3 4 5ชั้นที่5นะคะนับจากข้างล่างความสูง ป้าเตรียมตัวนะคะก็เดี๋ยวพวกเรา ก็จะได้เตรียมตัวเข้าหมู่บ้านนะคะขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆพ่อๆทุกท่านเลยนะคะที่ให้กำลังใจครอบครัวขุนเงินขุนทองตลอดมานะคะก็สู้ๆนะคะทุกท่านเช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ท่านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ขุนกำลังอร่อยกับหญ้าเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บก่อน พระเอกขึ้นรถ ท้อง ค่ะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ